สวัสดีครับพี่หมู่ เดอะสตาร์บ้านนอกครับ วันนี้ขอใช้ซับเป็นภาษากลางหน่อยนะครับ วันนี้พี่หมูก็ได้ ซี่โครงหมูย่างมานะครับ แล้วก็ผักก็จะเป็นผักสลัด แล้วก็ ใบมิ้นท์นะครับ หรือว่าภาษาพี่หมูเอิญผักสะระแหน่นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับแบบว่า ชิ้นแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ซี่โครงหมูย่างครับโอ้น่ากินเนาะ มาจัดกันนะครับ อร่อยๆด้วยกันนะครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ อู้เแบบว่าเนื้อหลุดออกครับพี่น้อง นะครับ เนื้อหลุดออกจากกระดูกนะครับ กระดูก หลุดออกจากเนื้อนะครับ อร่อยครับ นะครับ มาแซ่บๆด้วยกันครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ครับ ก็จะมีรสชาติแบบว่า หวานๆกลมกล่อมนิดนึงนะครับ รสชาติของเขา อันนี้เป็น ใบมิ้นท์นะครับ เพื่อมาตัดความ เลี่ยนนะครับ ความเลี่ยนของ ซี่โครงหมูย่างนะครับ อะไรที่มันๆนะครับ ตัดความเลี่ยนได้นะครับ อร่อยนะครับ ใช้ได้ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ไม่ได้ทำเองนะครับ เพื่อนแฮนกระดูกเจ้ามือครับพี่น้อง ใบมิ้นท์นี่ ได้ดีนะครับ กินกับแบบว่ากินกับลาบกินกับอะไรเนี่ย อร่อยนะครับ กินกับของที่แบบเราต้องการให้มันตัดรสชาตินิดนึงตัดเลี่ยนหรือว่าตัดมันตัดอะไรสักอย่างนะครับ ตัดหวานไหมนะครับ ก็ได้ดีอร่อยนะครับ มาเลยครับชิ้นใหญ่ๆครับ นี่ อาจจะเลอะนิดนึงนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ มาไว้บนนี้ก็ได้นะ กินคนเดียวนะครับ <coughs> ต้องกินผักกับด้วย นี่ ใบมิ้น ดูใกล้ๆครับ แล้วก็หลุดมือแล้วก็ไม่ได้กิน <laughs> นะครับโชว์บ่อยนะครับโชว์ให้ FC ดูบ่อยนะครับ เป็นแบบว่าเขาย่างมานะครับ เขาน่าจะอบแล้วก็เอาไปย่าง แต่ว่านี่คือเนื้อแบบมันยุ่ยอะครับ เนื้อมันจะยุ่ยออกจากกระดูกเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ใช้ได้ มีเสียงนกด้วยนะครับ ธรรมชาติ อร่อยมากครับทุกคน พี่หมูชอบที่มันติดกระดูกอ่ะมันจะอร่อย พวกซี่โครงมันครับ เลอะขออนุญาตเลอะนะครับวันนี้ มาแล้วครับ อ้ำเข้าไป มีประโยชน์นะครับใบมิน เขามีพริกไทยโรยข้างบนด้วยนะครับ ผักก็สมบูรณ์มาก เดี๋ยวจะเอา เนื้อมาใส่ตรงนี้นะครับ นี่พี่หมูจะทำแบบนี้นะ ได้เนื้อออกมานะครับ โคตรอร่อยบอกเลยทุกคน ใส่ใบมิ้นท์เข้าไปครับ ห่อเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ยัดเข้าไป สุดยอด เลอะมือเลอะปากนิดนึง มา จัดมา แซ่บมาก สุดยอดจริงๆนะครับ นี่ครับ2ชิ้นใหญ่ๆครับ เหลือ2ชิ้นครับซี่โครง อร่อยมากครับ เขาบอกว่า ถ้าจะกินอะไรก็แล้วแต่นะครับกินอาหาร กินให้อร่อยก็ต้องกิน ให้หิวอ่ะให้หิวที่สุดนะครับรอให้เราหิวก่อนเราค่อยกินนะครับ ถ้ากินเราจะอร่อยนะครับ สุดยอดครับ ว้าว อันนี้เป็นซี่โครงหมูนะครับ สุดยอดครับ จะเลือก มาแล้วครับชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายต้องห่อ แบบนี้ เหมือนเดิมครับ แล้ว แทะเนื้อออกมา ลอกออกมาตรงนี้นะครับแล้วใส่เข้าไป มิ้นเข้าไป จัดไปครับ จัดไปเพื่อ FC ทุกคนนะครับ สุดยอดครับ โอ้ โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้พี่หมูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้เมนู โอ้ ซี่โครงหมูนะครับ ซี่โครงหมูย่างนะครับ อร่อยนะครับแซ่บนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะครับสำหรับการ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่หมูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ